มาดูกัน คันเนี้ย Isuzu NPR 115 แรง เป็นรถกระจกเลย ช่วงท้ายคลิปถึงกลางคลิปมีบอกความพิเศษของตัวนี้ด้วย อย่าลืมพลาดกันล่ะ
เรามาดู ISUZU NPR 115 แรงม้านะคะ เป็นรถห้างแท้ออกจาก Isuzu ค่ะ เดิมๆเลย เครื่องเดิมก็ทีเดิมค่ะ ไม่มีการแก้ไขเปลี่ยนเครื่องนะคะ มาดูภายในรถ ภายในนี่คอนโซลสวยเลย ถ่ายเลยลูกเข้าไปถ่ายเลย
รถกระจกพร้อม ข้างในอย่างสวย เก็บงานให้แล้ว
สวยงาม เดิมๆเลย ไม่มีโห เกียร์สั้นแล้วดูเกียร์ด้วย
ซื้อไป เกียร์สั้น
เกียร์สั้นแล้วยกหัวได้แล้วเรียบร้อย
ซื้อไปใช้งานเลย เติมน้ำมันวิ่งเลย
หลังคาหุ้มเบาะ VIP
ฮ่าเบาะ VP นี่ไง
ใช่ สวยมาก ไม่ผิดหวังแน่นอน
ไปหยับอย่างไป
แม่เปิดสวิตช์ไว้
<laughs> พวงมาลัยเดิมๆเลยนี่ไม่ได้เปลี่ยนเหรอ
ใช้มาจากศูนย์เลยรถห้างแท้ออกจากศูนย์อีซูนะคะ
คันนี้เอา
เราดูซุ้มมีซุ้มล้อด้วย ซุ้มล้อโครเมียมเลย ซุ้มล้อโครเมียมเลยแต่งมาอย่างดี
เอาจริงเป็นรถแต่งเนี่ยคันนี้ดูดีๆอ่ะ
น็อตหน้า6ตัวนะคะของ115เลย น็อตจับเพลา
นกจับเผาพร้อม
6ตัว115
คันนี้คือ Isuzu NPR 115 แรง เป็นรถกระจกเลย ด้านหลังมีประตูด้วยนะ เป็นประตูกระจกยังเพิ่มความปลอดภัยในการโดยสารได้อีก หน้าต่างเปิดปิดได้ปกติ ไม่มีรอยร้าว ไม่มีรอยแตก วิ่งงานได้ยาวเหยียด แล่นได้สบายคันนี้
หลังคากระจกอย่างดีไม่มีแตกแล้วนะคะครบหมดเลยสวย
เปลี่ยนให้ใหม่พร้อมยังใหม่เลยล่ะ
มีกันข้างด้วย กระซีเดิมๆที่สวยเลยีค่ะ
ส สวยๆเลย คนชอบรถแต่งก็แต่งอยู่คันนี้แต่งนิดหน่อย
กันมอไซค์หักต่ำด้านข้าง สวยๆเลยมีเลสด้วยมีสติกเกอร์ให้พร้อมสติกเกอร์เหลืองนี่ติดตามขนส่งเรียบร้อยค่ะ
สะท้อน
สวยเลย
คันนี้ยาวเท่าไหร่นี่ครับ
คันนี้ยาว4เมตร50กว้าง2เมตร10นะคะบรรทุกได้ประมาณ50 up 50 60 คนสบายสบาย
รถกระจก เข้ามาออกเร็วคันนี้
มีประตูเปิดปิดได้ด้วยลองปิดดูลูก
บันไดก็ดีเนี่ย ได้เหล็กพร้อม
บันได ลองปิดประตู
ล็อกนี่หว่า
ล็อกมันล็อกข้างบนลูก
ล็อกฝั่ง ล็อกได้ด้วยนี่หว่ามีแบบล็อกด้วยข้างในอ่ะ
ลองคลายล็อกเลยปิดได้ไหมลูก ฟังนู้น
ล็อกได้
กันโค้งไงเราเปิดแล้วเราก็ล็อกไว้
ไม่ต้องกลัวนักเรียนนักศึกษาตกเลยถ้าปิดแบบนี้ ปลอดภัย
นี่
ข้างในสวยๆเลย
อันนี้ช่อง
นี่ด้วยเปิดได้ คุยกับคนข้างหน้าได้
อันนี้กันฝนด้วยปิดเวลาฝนตกก็ปิดกันฝน
นี่มาทุกเรียนนักศึกษาเยอะๆเลยคันนี้
ดูเบาะ
ถ้าอยากเพิ่มราคาหนึ่งติดแอร์ในคันเนี้ยคือเย็นทั้ง
ปิดแอร์
ข้างในเลย
เย็นทั้งผู้โดยสาร
ใช่ผู้โดยสารก็ เก็บเงินเยอะขึ้นเพราะมีแอร์
<laughs> จะได้หรือเปล่า <laughs> คนนั่ง
เพราะว่าคนไทยสมัยนี้ร้อนจะตายถ้าติดแอร์ยิ่งคนเข้าเยอะเลยถึงแพงหน่อยก็เถอะ
ดูเบาะดูเบาะด้วยลูกถ่ายดูเบาะด้วย เบาะสวยๆเลยพนักพิงเรียบร้อย
บอลสวยเลยนี่ สีส้มทนทานด้วยนั่งได้หลายคน
นั่งได้ประมาณ50-60 คนสบายค่ะยืนนี่เป็นร้อยเลยตรงนู้นมีที่จับพร้อม เราจับให้พร้อม ดูตัวนี้ก็เลสหมดเลยนี่เลสหมดเลยสแตนเลสหมดเลย
เราจะ แข็งแรงดีดีแข็งแรงเลยล่ะ
สวยด้วยทั้งแข็งแรงทั้งสวยงาม ไปเราไปดูด้านข้างฝั่ง
แล้วก็คันนี้บรรทุกนักเรียนได้50-60 คนเลย มีประตูให้ด้วย ถ้าบางคนเขากลัว เด็กเรียนหรือเด็กนักศึกษา หล่นน่ะ ครอบครัวเขากลัวไม่ปลอดภัยแต่ถ้ามีประตูอ่ะเขาไม่ต้องกลัวแล้วมันดีมันปลอดภัย บนไดก็กว้างไม่ต้องกลัวขาลอดไปถ้าเป็นเด็กอนุบาลเด็กอะไรนะ ทนทานเลย
ด้วยเนี่ยถ่ายเราจับยัง
น่าจะ
เราจับขึ้นลงให้พร้อม
นี่ประตูนี่มันล็อกได้นะประตู ไม่ต้องกลัวว่ามันเลื่อนตอนขับรถอ่ะถ้า
แล้วกดแล้วก็เลื่อนลูกมันจะบิดขึ้น
ใช่
กดไว้แล้วก็เลื่อน
ถ้าเปิดทิ้งไว้ไม่ต้องกลัวมันเลื่อนออกมาเองเพราะตอนขับรถอ่ะเราไม่ได้ปิดไว้อ่ะ ก็กว้างไงนี่
ไม่ตกบันไดนะนั่งแล้วก็ไม่ตก
ไม่มีช่องด้วยนะนั่งได้นะเอาจริงๆแบบนี้นั่งได้เลยถ้าอยากให้ เอาทุนเยอะนะ มีเราจับด้วย
นั่งเล่นน่ะเหรอ
ไปดูฝั่งซ้ายกัน
มาดูด้านซ้าย ด้านซ้ายก็สวยๆเลย
สวยเลย
สวยเลย ใหญ่ ดูใจยูสุ
คันนี้ก็ถือว่าใหญ่นะ
อีซู NPR นี่เป็นรุ่นยอดนิยมนะคะ115แรงคนนิยมใช้มากเลย ราคาก็สบายๆ
รุ่นยอดนิยมเลยอ่ะคันเนี้ย มีกระจกด้วยล่ะ ใครไม่อยากได้เรามีกระจกอ่ะ มาดูคัสซีด้านคัสซีนี่ โอ้คัสซีก็ไม่ตึ๊บตือเดิมๆเลยคัสซีนี่ ไปนะ
มาถ่ายด้านใน อันนี้เพจยังอยู่นะลูกนี่คือเพจของเขารถคือไม่ได้ตามมาเพจออกมาจากศูนย์เลย ก็เพจมีเลดโครเมียม
รถไม่ได้ตามมาเป็นผิดของเขาเลยนี่
ใช่
นี่ก็มี
ตรงบันไดเห็นไหมเนี่ยก็จะเพจของเขาก็มีเพจมีศูนย์บันได
รถยังใหม่เลยยังใช้งานได้เรื่อยๆนี่
หรือไปใช้งานได้เลยไม่ต้องทำอะไรนะคะ รถคันนี้
โคตรเก๋รถคันนั้นอ่ะมีเสียงถอนถอยด้วย รถแต่งน้อยไอ้คันนู้นอ่ะ คือไม่มี
รถคันนี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้วนะคะน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายเปลี่ยนให้เรียบร้อยลูกค้าสามารถเติมน้ำมันวิ่งงานได้เลยนะคะ ทางร้าน
ไอ้สิ่งที่หลังรถถอยออกมาดีแท้
ภาษีขาดวันที่30 มิถุนา67นะคะใช่แต่ทางร้านแจ้ง ต่อภาษีให้แล้วก็แจ้งย้ายให้ลูกค้านะคะลูกค้าสามารถไปโอนย้ายทั่วไทยได้เลยค่ะ
แจ้งให้เลยตอนนี้
ใช่
ถ้าซื้อไปอ่ะ
แล้วก็น้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้าย ของเหลวเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วเติมน้ำมันวิ่งงานได้เลยค่ะ โอนปลายทางได้เลย
นั่น แหละนั่นแหละ
เติมน้ำมันวิ่งเลย
วิ่งเลยไม่ต้องกังวลอะไร
นะคะเรามาดู กำลังจะไปลองรถโดยสาร NPR 115 แรงนะคะ อันนี้เป็นรถห้างแท้ออกจากศูนย์อีซูซุค่ะ เครื่องแน่นมากโอ้วิ่งดีมาก และสวยมาก ตาสวยมากเลย รถวิ่งดีมากเลยค่ะเอาไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
บุหรี่ก็ดับด้วย มาลองเครื่องกัน
ลองรถกัน
ลองเครื่องลองรถกัน
มือก่อน
โอ้เย่ ไปแล้ว
ตอนนี้เกียร์หนึ่ง
เอาเกียร์หนึ่งออกตัว
เดี๋ยวปลดเบรกมือก่อน โอเคอ่ะพร้อม
ว้าวไปแล้ว เสียงยังแน่นๆเลยคันนี้
เกียร์สี่เกียร์สาม
เอาเกียร์3แล้ว
เกียร์สี่
ไปเกียร์4ตอนนี้ เครื่องยังแน่นเสียงดีเลยไม่มีปัญหา คันนี้เสร็จไปประมาณ 90% แล้วเหลือเก็บงานนี่เอามาเก็บงานอยู่ตอนนี้คันนี้ ขับออกมาเก็บงาน
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ